สวัสดีค่ะ พ่อๆ แม่ๆ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC คุณครูแมวเหมียวนะคะ มื้อนี้ก็ขออนุญาตเล่าเรื่องราวพิเศษนะคะ ให้พ่อๆ แม่ๆ FC ทุกคนได้ฮู้จักและก็ชื่นชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ คุณครูแมวเหมียวก็ขอเว้าถึง FC ที่อยู่แดนไกลนะคะ ที่ส่งเงินส่งปัจจัยต่างๆ มาให้คุณครูแมวเหมียวได้มาร่วมทำบุญ มาเป็นทุนการศึกษา ผู้นั้นก็คือแม่น้อยนะคะ หรือแม่นงนุชนะคะ อุ่นเส้นจากประเทศนอร์เวย์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไผก็ฮู้จักเพิ่นในนามแม่น้อยจากนอร์เวย์เนาะค่ะ เพิ่นก็เป็นสาวงามจากเมืองเสิงสาง นครราชสีมา ไปมีชีวิตอยู่แดนไกลอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะ 30-40 ปีแล้วเพิ่นว่าเนาะ อยู่ แต่ก็บ่เคยลืมเมืองไทยเฮาเลยเนาะค่ะ มักหมอลำ เบิ่งหมอลำมาตั้งแต่สมัยใดๆ นะคะ แล้วก็ส่งมาลัยน้ำใจให้กับพระเอกรุ่นต่อรุ่นนะคะ ณ ปัจจุบันนี่ก็รวมถึงน้องมานะเพชรบ้านแพงนะคะ ที่แม่น้อยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังมาลัยพวงใหญ่ๆ เด้อจ้าบักหล่าเด้อ หลังจากที่แม่น้อยเพิ่นได้มาติดตามคุณครูแมวเหมียวนะคะ ก็เลยได้เกิดโปรเจกต์หยังขึ้นมา ก็คือร่วมกันตั้งกองผ้าป่าขึ้นมาเนาะค่ะ เพื่อที่จะเอาไปทอดถวายอยู่บ้านมานะ ในวันที่ 10 ธันวาคม 2566 นะคะ นอกจากที่จะตั้งกองผ้าป่าแล้วเนาะค่ะ ก็ยังมีกองทุนทางการศึกษาที่แม่น้อยเพิ่นได้บริจาคมา ซึ่งเป็นเงินถือว่าเยอะพอสมควรนะคะ ในยอด 20,000 บาทที่เพิ่นโอนมาให้ในช่วงนี้ แล้วก็มาเรื่อยๆ นะคะ ก็ถือว่าอนุโมทนาบุญร่วมกัน ก็อยากให้พ่อๆ แม่ๆ ทุกคนได้ชื่นชม แล้วก็ให้กำลังใจแม่น้อย เนื่องจากว่าแม่น้อยเพิ่นน่ะ เพิ่นเป็นผู้ป่วยเนาะค่ะ เพิ่นบอกไว้กับคุณครูว่า 14 โรค ก็อยากให้แม่น้อยหายจากโรคจากภัย มีความสุขนำกันกับพวกเฮา เบิ่งหมอลำนำกันม่วนๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็อยากให้กำลังใจแม่น้อยเด้อ อนุโมทนาบุญ บ่ว่าจะเป็นทางกองผ้าป่า ทางทุนการศึกษา ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่น้อยทำลงไป ก็ให้ส่งผลให้แม่น้อยมีสุขภาพแข็งแรง หายจากโรคจากภัย แล้วก็สดใสเริงร่ากับพวกเฮาเนาะค่ะ ทุกอย่างก็มีที่ไปที่มา ฮักแพงบักหล่านำกันเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณแม่น้อย แล้วก็เบิ่งชีวิตประวัติของแม่น้อยม่วนๆ ไปนำกันจ้า ชมภาพสวยๆ ให้กำลังใจแม่น้อยนำกันนะคะ สวัสดีค่ะ
บอกสิมารับมารับมารับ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  แต่งโตตั้งแต่ตี 5สายสายอ้ายสิมาสิพาไปเบิ่งหนังแม่บอกล้างถ้วยกะบ่ฟัง แม่บอกซักผ้ากะบ่ฟังและสิไปเบิ่งหนังถ้าให้อ้ายมารับ บอกสิมารับมารับมารับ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  คุ้มเหนือเขาเปิดร้านใหม่ฉลองกันบักใหญ่ร้านหมูกระทะได้ยินข่าวท้องห้องแล้วล่ะน้องบ่ได้กินนานแล้วนะอยากกินหมูกระทะบอกให้อ้ายมารับ บอกให้มารับมารับมารับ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  ได้ยินเสียงเขาเปิดเครื่องไฟหมอลำบ้านใดใจมันเต้นตึบตับ เสียงอีสานสาวน้อยมาบอกครับ สิไปเต้นนานให้มันยับถ้าให้อายมารับมารับมารับ บอกให้มารับมารับมารับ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  รออายมาตั้งนานโดนอายช่างบ่เหลือต้นคนท่าบางบ่นอประตูหัวเปิดท่าอยู่ทอลอประตูเฮือนเปิดท่าอยู่ทอลออายไปอยู่ใส่นอคือจังบ่มารับ บอกให้มารับมารับมารับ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  คุ้มเหนือเขาเปิดร้านใหม่ฉลองกันบักใหญ่ร้านหมูกระทะได้ยินข่าวท้องห้องแล้วล่ะน้องบ่ได้กินนานแล้วนะอยากกินหมูกระทะบอกให้อายมารับ บอกให้มารับมารับมารับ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  ได้ยินเสียงเขาเปิดเครื่องไฟหมอลำบ้านใดใจมันเต้นตึบตับ เสียงอีสานสาวน้อยมาบอกครับ สิไปเต้นนานให้มันยับถ้าให้อายมารับมารับมารับ บอกให้มารับมารับมารับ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  รออ้ายมาตั้งนานโดนอ้ายช่างบ่เหลือตนคนท่าบ้างบ่นอประตูหัวเปิดท่าอยู่ทอลอประตูเฮือนเปิดท่าอยู่ทอลออ้ายไปอยู่ใส่นอคือจังบ่มารับ บอกให้มารับมารับมารับ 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 มารับทำไม